กัดแล้วนะ โอ้โห นั่นไง นี่ไง โอ้โห เชี่ย โอ้โหหลุดเหี้ยใหญ่ด้วย อะไรวะ โอ้โห โอ้โห กว่าจะได้ตัว มันก็กัดเลยแต่มันหลุดไปเยอะ นี่เฮงเฮง V2 ใหญ่แล้วตัวเนี้ย งัดข้ามคลองผักตบมา มาจนได้นะครับ ตัวใหญ่ที่ผมตามหาอ้วนมาก Sonic X หนึ่งแต้ม เลือดสาดวัดกระเด็นกระดอน ตัวนี้ก็2 ขีด 3 ขีดได้ กัด Sonic X ตึงตึงตัวนี้ตึงตัวนี้ตึง สายนี้ก็7 ขีดอีกแล้วอ้วนๆเลยแต่ห่างเป็นไรไม่รู้พี่การ ตีเลาะริมๆล่มๆมา มีตัวโดนแน่นอนมุมแบบนี้นี่กับ Sonic X อีกแล้ว นี่ยับยุยี่มันเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาออกหมายกันอีกแล้ว นี่ช่วงนี้ก็ปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กลางเดือนแล้ว ออกทริปสักหน่อยหลังจากที่ ก็ออกอยู่เรื่อยๆนะแต่แห้วไม่ได้ผลงานได้เล็กน้อย เนี่ยวันนี้ออกนอกพื้นที่ ขับรถมาไกลเลย นี่เป็นคลองนะครับ น้ำแห้ง ก็ลองดูว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า แล้วก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ผู้ติดตามทุกคนนะครับ ที่ติดตามมาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขนะครับ แล้วก็นานานักตกปลานะครับ ที่ออกหมายขอให้มันหมานนะครับ ได้ปลาเยอะๆตัวใหญ่ๆกันเลย เพราะช่วงนี้ปลาหายากมาก แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ไปตอนนี้ลุยเลย ถึงหมายแล้วก็โซโล่กันเลย อุ้ย เดี๋ยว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  ลืมเก็บกระเป๋านะครับ กระเป๋ามีสองใบ อันนี้กระเป๋าตังค์ กระเป๋าถุงไซลอกเก็บไว้ เรียบร้อย เท่านี้ก็โซโล่ได้แล้ว ลองดู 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 มีปลาจีบขึ้นอยู่นะ เช้านี่น่าโดนมากเลยริมๆเนี่ย รู้ว่าอากาศเย็นปลาจะขี้เกียจหรือเปล่านะ ปลานอนอยู่วิ่งมาเลย กำลังจะเดินมา เพลินลืมตัวไปว่าอยู่ที่สูงแล้วน้ำมันก็ตื้นด้วย วิ่งออกไปเลยอะ กะจะไปยืนข้างล่างไง แต่มันต้องเผลอ มันต้องมีทีเผลอบ้างแหละ กัดแล้วนะ อื้อหือนั่นไง นี่ไง โอ้โห กัดแล้วกระชากเลย ต้องลงข้างล่าง อื้อหือ กัดแล้วกระชากไปเลย วัดไม่ทันเลยทุกคน โอ้โห เชี่ย โหดูดไปเลย มันสูง โอ้โหหลุดเชี่ยเอ้ย อะไรวะวันนี้ เหยื่อไม่แตกเลยไม่ได้มองเหยื่อด้วยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหหลุดเหี้ยใหญ่ด้วย อะไรวะ โอ้โห ตัวเป็นโลเห็นตัวเลยหลุดตรงนี้อ่ะ เชี่ยเอ้ย อะไรวะวันนี้ วันพระไม่หมานเลย พุ่งออกมาเลย ใหญ่นะ เห็นตัวเลยไซโลอีกแล้ว พุ่งออกมาจากข้างๆเลย อ่อน วันนี้อ่อนมาก อื้อหือ หลุดนี่ไง โอ้ อื้อหือ วันนี้ อะไรวะทุกคน ใครก็ได้อธิบายให้ผมที หมดคำจะพูดแล้ว ผมพูดอะไรไม่ออก ระยะไกลด้วย อุ้ย โดด โดด จะหลุดไหมตัวนี้ ลุ้นดูจะหลุดไหม เอ้ย ไม่หลุดเว้ย โอ้โห กว่าจะได้ ใช้เวลานานมาก นี่กับผมแต้มแรก 8 โมงครึ่ง ถึงหมาย 7 โมง โอ้โห กว่าจะได้ตัว มันก็กัดเลยแต่มันหลุดไปเยอะ นี่เฮงเฮง V2 นี่ได้เห็นหน้าตาปลาคลองนี้แล้ว โอ้โห ทุลักทุเลมากวันนี้ กว่าจะได้แต่ละแต้ม เหนื่อยเลย นี่ไป เดี๋ยวปลดเลย ปลาเริ่มกัดแล้ว สายๆ
เดี๋ยวก็ไปล้างอีก
โอ้โห หลุดอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อย ตัวเท่าๆกันนี่แหละ เหนื่อยเลยวันนี้ ใหญ่แล้วตัวเนี้ย งัดข้ามคลองผักตบมา งัดข้ามมาเลย โอ้โห หลุดออกมาแล้ว ย้ำ ย้ำปลาที่นี่ดิ้นดีมาก ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ เอาจนได้ นี่มาจนได้นะครับ ตัวใหญ่ที่ผมตามหา ตัวนี้ก็7 ขีดได้ อ้วน อ้วนมาก ดูด้วยกัดอะไร Sonic X โอ้โห ตอนนี้ 9:18 ได้แต้มที่2ปลาหลุดเยอะวันเนี้ย เนี่ยไอตัวเมื่อเช้าที่หลุดไปนะ ไซส์เนี้ยน่าจะมีได้ วัดบินขึ้นมาเลย นี่ได้ขึ้นมาแล้ว สุดยอด สุดยอด อีกหนึ่งแต้ม มาอีกจนได้นะครับ นี่ครับแต้มที่3เลือดสาดวัดกระเด็นกระดอน ตัวนี้ก็2 ขีด 3 ขีดได้ กัด Sonic X แก้วโอ้โหน่ากลัวมากตัวนี้ โอ้โห เชี่ย มีไซส์อีกแล้ว กัดแล้ววกกลับอีกแล้ว กัดแบบนี้ เนี่ย เจอเบ็ดปัก ไอ้พวกปักแล้วไม่เก็บอีกอะ อีกแล้ว พลาดหญ้า โอ้ย อุ๊ย ตึง ตึง ตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึง ตึง ตึงอีกแล้ว โอ้โห จะกลับอยู่แล้วนะครับ มุมล่มๆ อย่างนี้ไม่มีพลาด นี่ครับผม แต้มที่ 4 ไซส์นี้ก็ 7 ขีดอีกแล้ว อ้วนๆ เลย แต่หางเป็นไรไม่รู้พิการ ตีเลาะริมๆ ล่มๆ มา มีตัวโดนแน่นอน มุมแบบนี้ นี่กัดโซนิกเอ็กอีกแล้ว นี่ยับยุยี่มันเลย ก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วครับ ก็ไล่เลาะตีมา เจอตรงนี้ มีทางลงเดินไปได้ เนี่ย หมายคลอง คลองนี้เป็นคลองยาวๆ เลยนะครับ ยาวหลายกิโลมาก ผมก็ไล่เลาะตีมา จนมาได้ไอ้เจ้าตัวนี้อีกแล้ว นี่จะกลับบ้านอยู่แล้ว ไป แต่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักหน่อยหนึ่ง โอ้โห บักเอฟ บักเอฟ ตอนนี้ก็ 11 โมง อากาศเริ่มร้อนแล้ว ลมก็เริ่มแรง ปลาก็ได้ตามเป้าแล้ว พอใจแล้ว ทริปนี้ก็เป็นทริปแรกนะครับ ที่เป็นรูปเป็นร่าง ในปี 2569 นะ แห้วมาหลายรอบ มันก็ไม่เชิงแห้วแล้ว มันได้เป็นตัวเล็กๆ ไม่เป็นรูปเป็นร่าง ตัดต่อออกมาก็ไม่น่าดูไม่สวยงามเลยไม่ลง ทริปนี้ก็พอดูได้ นี่ก็ปลารวมก็ได้หลายตัวอยู่ ประมาณสัก 4-5 ตัวได้มั้งเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ย จำไม่ได้ว่ากี่แต้ม แล้วก็มีหลุดไปอีกเยอะแยะเลยวันนี้ โอ้โห น่าปวดหัวมาก ไป เดี๋ยวเราก็กลับไปพักผ่อน ไว้ว่ากันใหม่รอบหน้า ว่าจะไปที่ไหน แต่ก็อาจจะซ้ำหมายเดิม คลองยาวมาก แบบตกสนุกอะเลาะไปได้ตลอดแนวเลย หาช่องลงเอาเอง ปลาก็ ซุ่มๆเอา ไป ตอนนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม แต่เริ่มจากร่องนี้ก่อนเลยครับ เล็กๆร่องแคบๆ วันนี้มีกองเชียร์มาด้วย อุ๊ย อะไรวะ จม สายจม สายจม ลืมเช็คสายก่อน เมื่อเช้านี้อัดปลาใหญ่มา สายจมเฉย อุ้ย กัดอย่างนี้ไม่ให้ตั้งตัวเลย หูยใส่ดีอีกแล้วนะครับ หูยตามอยู่นานกว่าจะได้แต่ละตัว นี่ครับแต้มแรกของเย็นนี้กัดมาราซิ่ง เป็นหมายล่องนา ล่องนาเล็กๆ กัดไม่โดน มีไซส์เลย โถ่ วัดวืดวัดวืด วืด ไซส์ใหญ่อีกแล้ว ไซส์ใหญ่อีกแล้ว นี่แต้มที่สองเย็นนี้ ตัวนี้ครึ่งโลได้ โคตรอ้วนนะ อ้วนตับ กัดสนั่น นี่ติดเข้ากกลิ้นสองเล็บอย่างนี้เลย ไม่มีหลุด มะระซิ่ง สุดยอดไหมล่ะ แจ๋ว ไม่อยากตกมาเหม็นคาว